รายชื่อของน้องอุ๋งอิ๋ง เกิดอะไรขึ้นกับรายชื่อของน้องอุ๋งอิ๋ง คมชัดลึกอวอร์ดนะครับ เปิดโหวตมาทั้ง 9 สาขาก็จะมี KA1 ถึง KA9 นะครับ KA1 คือพิธีกรยอดนิยมนะครับ KA2 คือ
ค่ะ ค่ะ
LGBTQ+ ยอดนิยม KA3 เป็นลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครับ
ยอดนิยม
KA4 นักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม KA5 นะครับ T-POP ยอดนิยมครับ KA6 นักแสดงชายยอดนิยม
อืม
KA7 นักแสดงหญิงยอดนิยม KA8 นะครับคู่จิ้นยูริยอดนิยมก็คือคู่จิ้นหญิงหญิงเนาะ
อืม
KA9 คือคู่จิ้นวายยอดนิยมอ่ะ
อืม
สาวไอลอง ช่องทางการโหวตคร่าวๆนะทั้ง
อ่า
5ช่องทาง
ช่องทางซึ่งตอนนี้ค่ะพี่น้องคะทางด้านคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยก็เปิดให้เรานะคะเข้าไปโหวตได้ถึง5ช่องทางซึ่งนะคะช่องทางที่1เนี่ยเราสามารถนะคะเข้าไปโหวตได้ที่ www เนาะ ซึ่งเขาจะปักในลิงก์ของคมชัดลึกอวอร์ดเราสามารถกดเข้าไปในลิงก์แล้วก็โหวตได้เลยส่วน
ครับ อือหือ
ช่องทางที่2นั่นก็คือ Facebook คมชัดลึกอวอร์ด Facebook คมชัดลึกอวอร์ดนะคะแล้วก็กดอีโมจิรูปใดก็ได้ใต้ภาพนะคะศิลปินที่เราชื่นชอบ
อืม
ช่องทางที่3นั่นก็คือช่องผ่านช่องทาง TikTok
ครับ
เช่นเดียวกันพี่น้องค่ะก็ไปกดหัวใจให้กับดาราศิลปินที่เราต้องการโหวตให้
ครับสามช่องทางที่ผ่านมาเนี่ย
ช่อง อืม
เป็นช่องทางการโหวตฟรี
อืม
ฟรีแต่จะคิดเป็นช่องทางละ
จ้ะ
10% รวมฟรีทั้งหมดเนี่ย3ช่องทางคือ
อืม
30%
จ้ะ
อ่ะที่เหลือ 70% คือแบบสมทบทุนครับอ่ะ
ช่องทาง ค่ะส่วนช่องทางที่4นะคะก็คือโหวตผ่าน SMS นะคะก็คือจะมีให้พิมพ์รหัสสาขา
อืม
KA1 ถึง KA9
ครับ
ตามด้วยรหัสศิลปิน
อือหือ
แล้วก็กดหมายเลขนะคะแล้วก็ส่งออกซึ่งนะคะจะมี1คะแนนนะคะ 1คะแนนครั้งละ6บาทแล้วก็6คะแนนครั้งละ30บาท
อืม ครับ
20คะแนนครั้งละ100 บาท
อืม
อันนี้จะคิดเป็นสัดส่วน 30% ค่ะบ่าวโจ้
30% ก็ถือว่าเยอะนะ
อืม
เทียบกับ อันนี้เลยเนาะโหวตฟรีมาเลยนะอ่ะต่อไปครับ
เออ อ่า ต่อไปนะคะก็คือช่องทางที่5
อืม
สัดส่วนนี้ถึง 40% เลยค่ะบ่าวโจ้ค่ะนั่นก็คือโหวตผ่านทาง
อืม
LINE Shop ค่ะ
ครับ
ก็เข้าไปในลิงก์ได้นะคะแล้วก็กด LINE Shop นะ10บาทนะคะเท่ากับ2คะแนน50บาทเท่ากับ12คะแนน100บาทเท่ากับ25คะแนนค่ะบ่าวโจ้ค่ะ
ครับผม มีหมายเหตุด้วยไหม
รายได้นะคะส่วนหนึ่งจากการโหวตจะมอบให้สภากาชาดไทยโครงการจัดหาทุนเพื่อก่อสร้างศูนย์บริการรักษาโรคมะเร็งครบวงจรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะพี่น้องคะ
โหวตได้จนถึงวันไหนครับ
ถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 2568 เนาะ
และจะประกาศผลในวันที่
วันที่ 14 พฤษภาคม 2568 ค่ะพี่น้องคะ
ครับที่ไอคอนสยามนะครับทูไอคอนฮอลล์ดาราทั้งหมดหรือศิลปินทั้งหมดนะครับที่อยู่ใน
อืม
top 6 ของแต่ละสาขาก็จะได้ไปเดินพรมแดงในงานประกาศรางวัลพร้อมกับ
อืม
คือประกาศผู้ชนะ
อืม
ในวันนั้นเลยจะไม่เผยออกมาก่อน
อืม
ว่าใครเป็นผู้ได้รับรางวัลนี่แหละพี่น้องครับอ่ะ
อืม อืม
ของสาขา KA3 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมคมชัดลึกอวอร์ดนะครับเขาก็จะได้มีการเหมือนเอ่ยถึงประวัติหรือว่า
อืม อืม
คร่าวๆของศิลปินแต่ละท่านนะ
อืม
อย่างน้องคอปเตอร์นี่เขาบอกว่า
อืม
อ่ะคอปเตอร์วงศิลป์นะครับศิลปินจากค่ายภูไทยซึ่ง มีเจ้าของค่ายคือวีรพงษ์วงศิลป์
สิง อืม
ศิลปินชาวไทยแนวลูกทุ่งหมอลำผู้วางแนวคิด ในการคิดค้นขัดเกลา ขัดเกลากรหมอลำ
อืม
ลำเรื่องต่อกรโดยคอปเตอร์ เคยฝากผลงานเพลงไว้ได้แก่แบบฝันเด็กบ้านไกล
ฝากผลงานเพลงไว้ได้แก่แบบฝันเด็กไกลบ้านเด็กบ้านไกล
คนต่อไป
ถ้าคนต่อไปนะคะคือน้องนุกธนดลเนาะเริ่มต้นเส้นทางนักร้องตั้งแต่รับค่าจ้างหลักไม่กี่บาทสู่ความฝันที่เป็นจริง
อืม อืมฮึ
ก่อนเข้าสู่สังกัดค่ายเพลงสิงห์มิวสิกและออกซิงเกิลเป็นของตัวเองก่อนจะนะคะดังเป็นพลุแตกหลังจากนะคะปรากฏคลิปกับคู่จิ้น ปายฉัตรนภา
อืม
และตอนนี้ก็มีผลงานทางด้านการแสดงออกมาให้ได้ชมอย่างภาพยนตร์ ปะชะดะเป็นต้น ต่อมานั่นก็คือน้องยูริโตเกียวมิวสิกนะคะจากดาว
ต่อไป
TikTok สู่นักร้องค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในวัยเพียง 16 ปีเท่านั้นโดยเคยปล่อยเพลงออกมาให้แฟนๆได้ฟังอย่างแฟนแนวใดและผัวเถื่อน ต่อมานั่นก็คือน้องไรอันกาดบัณฑิตนะคะเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เข้าประกวดรายการใหม่นะคะหมดหนี้ช่อง Workpoint TV ปัจจุบันเป็นศิลปินในสังกัดยุ้งข้าวเรคคอร์ดโดยได้ปล่อยซิงเกิลแรกในชีวิตคือเพลงรักเก่า ข้างกองฟางและเดบิวต์ผลงานการแสดงเรื่องแรกเพลงลำคำเขื่อนแก้ว
อืม
อันนี้สำหรับประวัติของน้องไรอันน้องอาอายสกุณพรนะคะหนูน้อยมหัศจรรย์ที่โบยบินจากจังหวัดมหาสารคามสู่เส้นทางนักร้องสาวจากคณะหมอลำเสียงวิหกของนกพงศกรโดยในตอนนั้นอายุเพียงแค่ 11 ปีเท่านั้น
อืม
ล่าสุดเพิ่งจะปล่อยเพลงลำโขงบอกกั้นฮัก
อืม
ส่วนน้องอุ๋งอิงค่ะพี่น้องขาอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหรือรัตนพรอุดทุม
อ่าอันนี้แหละครับเราอยากจะมาขอแก้นิดนึง
อืม
เพราะว่ารายชื่อของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย จริงๆน้องชื่อรัตนาพรหอมหวนไหม
อืมอืม ซึ่งถ้าพูดถึงนะคะ อันเนี้ยจะบอกว่า เหมือนข้อโต้แย้งมาสักพักแล้วนะคะเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วนามสกุลน้องน่ะอุดทุมหรือว่าหอมหวน
แมน ใช่ครับ
หวนนี่หวนแบบไหนหวนลอลิงหรือหวนนอหนูอืมอ่ะบาโจ
เราก็เลยไปค้นดูนะครับในประวัติ ในอากูเนี่ย Google เนี่ย
อืม
พิมพ์ประวัติคำว่าประวัติอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงส่วนใหญ่เลยนะครับ 90% เขาใส่คำว่ารัตนาพรอุดทุมหมดเลยนะสำหรับข่าวใหญ่ๆอย่างไทยรัฐเอ่ยอะไรเอ่ยหลายๆอย่างเนี่ยเขาจะใส่อย่างนี้หมดเลยแต่พอเราไปดูในประกาศนียบัตร
อืม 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 จ้ะ ของน้องอุ๋งอิง
ที่น้องได้รับรางวัลต่างๆเขาจะใส่คำว่ารัตนาพรหอมหวนซึ่งเป็นหวนลอลิงหอหีบ
ค่ะ อ่า วอแหวนลอลิงจ้ะ
วอแหวนลอลิง แล้วแฟนคลับส่วนใหญ่ก็ คอมเมนต์เข้ามาเหมือนกันบอกว่าจริงๆน้องชื่อรัตนาพรหอมหวน
อืม
เหมือนอุดทุมเป็นชื่อเก่าหรือนามสกุลเป็นนามสกุลเก่าหรือเป็นเหมือนฉายาเหมือนนามสกุลที่ใครตั้งให้อะไรสักอย่างนี่แหละเราไม่แน่ใจเนี่ยมันเป็นข้อโต้แย้งกันอย่างเงี้ยมาเราก็เลยไม่รู้ว่า
อืม คนเก่า อืม เออ จริงๆแล
จริงๆแล้วน้องก็คงใช้หอมหวนนั่นแหละแต่ล่าสุดทำไมทาง
้ว
เพจคมชัดลึก
เขาจะต้องหาคือจริงๆแล้วเขาก็เพจใหญ่นะเขาจะน่าหาจากหาข้อมูลจากทางด้านประวัติของน้องอุ๋งอิงอยู่เหมือนกันแหละ
เขา แล้วจริงๆปีที่แล้วอุ๋งอิ๋งก็ได้รับรางวัลจากคมชัดลึก
อ่าแล้วอย่างไทยรัฐก็สื่อข่าวใหญ่ก็ยังเป็นอุทุมเหมือนกันอืม
อ่ะเนี่ยพี่น้องครับคือมันอย่างเงี้ยยังไง
อืม
จะต้องแก้ไหม
อืม
คมชัดลึกต้องแก้
ถ้าจริงๆอย่างประกาศนียบัตรที่น้องเป็นคนโพสต์
แมน
เองนะคะลงเพจของน้องเองนะคะก็เป็นชื่อนะคะรัตนาพรหอมหวนอืม
หอมหวนนี่ไม่เป็นนามสกุลของแม่หน่อยไหมหรือเป็นนามสกุลพ่อเอกที่แม่หน่อยแต่งงานมาใหม่
อืม เออหรือว่ายังไง
หรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนาะประเด็นตรงนี้อ่ะอ่านต่อแล้วกันนะ
เออเออ อ่านะคะก็คือน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหรือว่ารัตนาพรอุทุมความฝันอยากเป็นนักร้องหมอลำมาตั้งแต่เด็กๆสู่การออดิชั่นเข้าคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงของโจโยมนินด้วยน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์สู่ที่มาของซิงเกิลแรกหอบฝันมาหลังฮ้านอืม
อือหือ อ่ะนี่แหละอ่ะประมาณนี้แหละพี่น้องครับ
อืม
ยังไงแฟนคลับ FC ก็ลองพิมพ์มาแล้วกัน
อืมใครแบบว่าที่แบบว่าอ่ะ ติดตามน้องอุ๋งอิงมาแล้วก็แบบได้ข้อมูลแบบ
อืม อืม
มั่นใจแล้วว่านี่คือความจริงสามารถคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นมาบอกเราสองคนได้เนาะ
ครับ อืม ครับและถ้าน้องนามสกุลน้องตัวเนี้ย
อืม อืม
อาจจะยังไม่ถูกต้อง
อืม
คือก็ต้องทักมาหรือว่าแจ้งไปทางคมชัดลึกหน่อยเพราะว่าในการพิมพ์รับรางวัลเนี่ยพี่น้องครับ
อวอร์ดอืม อืม
น้องอาจจะชนะรางวัลนี้ในการพิมพ์ชื่อเนี่ย ก็ต้องพิมพ์ชื่อน้องอยู่แล้ว
อืม
มันก็ต้องถูกต้องทุกอักขระอยู่แล้วไง
อืม ใช่เออ
และตอนนี้คะแนนของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็นำอยู่
อืม
ในทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม
อืมอืม
ที่ช่องทางการโหวตต่างๆอุ๋งอิ๋งนำโด่งเลย
อืม พลังรักพลังเงียบน้องอุ๋งอิงบอกเลยว่านะคะ คือกระแสในเรื่องของการโหวตน้องเนี่ยมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยค่ะ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิงเนี่ยเหมือนเตรียมพร้อมพร้อมมากๆนะคะที่จะเข้ามาโหวตให้กับลูกสาวคนนี้เพื่อที่จะได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ไป
ครับ ครับผมและแม่แม่แม่ฮักบ้านอื่นนะครับ ก็อย่าเพิ่งถอย อย่าเพิ่งแผ่วนะ
เออเออ
ช่องทางการโหวตมีหลายช่องทางด้วยกันมีทั้ง5ช่องทางมีทั้งโหวตฟรีก็มี
อืม
คือการโหวตเนี่ยเราอยากจะแจ้งนิดนึงว่าอยากจะให้
อืม อืม
โหวตแบบเอาแบบที่พอที่เราไหว
ใช่
เพราะโหวตฟรีมันก็มีไง
ใช่ใช่เพราะว่าอะไรมันมีประเด็นตั้งคำถามเนาะการเสียตังค์เข้าไปโหวตอะไรอย่างนี้
นั่นแหละอย่า แล้วก็ นั่นแหละว่าถามว่าศิลปิน พอชนะแล้วได้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยคุ้มหรือเปล่าแต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาได้อะไรบ้างแต่หนึ่งอย่างที่เราเห็นเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็คือเหมือนเป็นใบเบิกทางเหมือนเขาไปสามารถไปต่อยอดต่างๆได้ตรงนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม อืมใช่ก็อาจจะเป็นความภาคภูมิใจอีกหนึ่งอย่างให้กับศิลปินนะคะพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจเป็นแรงผลักดันให้กับศิลปินก็ได้
ครับผมงั้นก็อ่ะเนาะเป็นกำลังใจให้นะครับผมสามารถโหวตได้หลายๆช่องทางเลยสำหรับคนที่
อืม
มีกำลังน้อยก็ช่วยกันโหวตฟรีแล้วกันช่วยกันกดไลค์กดแช้ร์
ใช่เข้าไปโหวตฟรีได ใช่
โหวตเสร็จแล้วก็อย่าลืมอีกหนึ่งอย่างนะครับไม่ใช่ว่าโหวตอย่างเดียวนะหนึ่งอย่างคือช่วยกันสนับสนุนผลักดันผลงานของศิลปินทุกๆคนที่อยู่เนี่ย
อืม อืม ใช่
ที่เราโหวตกันอยู่เนี่ยรักใครชอบใครก็สนับสนุนผลงาน
อืมอืม อืมคน
ของศิลปินท่านนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ช่วยกันผลักดันช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงผลงานทุกๆอย่างที่เขาออกผลงานมานั่นแหละเนี่ยสนับสนุน
อืม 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 ใช่ ไม่ว่าจะเป็นหน้าโซเชียลหรือว่าหน้าเวทีนะคะอะไรที่เราแบบว่าสามารถทำได้แล้วก็ผลักดันศิลปินที่เรารักและเราชื่นชอบได้ค่ะ
ครับผมเป็นกำลังใจให้ศิลปินทุกๆคนนะครับสู้ๆครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสาว
สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับสาวไอแนะนำหน่อยนิดนึงสิ
อ๋อโทษทีค่ะ
ออกกล้องทั้งทีอ่ะ
เออ สำหรับมือนี้พี่น้องคะสาวไอนะคะช่องมักหมอลำนิวนะคะกับบ่าวโจ้ดีไซน์มือนี้ได้มีโอกาสมานั่งคุยข่าวกันสักทีก็คือปกติโฟนอินค่ะพี่น้องค่ะนานๆจะได้มาพบหน้าพบตากันแบบนี้นะพี่น้องค่ะแล้วไว้โอกาสหน้าเราสองคนก็จะมานะคะเล่าข่าวให้
ครับ featuring phone in
FC แฟนคลับแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังกันสำหรับมือนี้ค่ะพี่น้องคะผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับมือนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ